กับความรักความสัมพันธ์ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ไพ่ใบที่หนึ่ง ในความรักมันเหมือนเรากำลังพยายาม กำลังต่อสู้ กับปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า มีความหนักอกหนักใจ เหมือนเราแบกรับ ความทุกข์ความไม่สบายใจ หรือกำลัง ไม่อยากจบกับใครคนใดคนหนึ่ง กับสถานการณ์ที่ใครคน รู้สึกเฉยๆ รู้สึกไม่ใส่ใจ รู้สึกไม่ค่อยเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์ของเราสักเท่าไหร่ มันเป็นสถานการณ์ของ ต่างฝ่ายต่างมีภาระ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่การงาน บางครั้ง อาจจะเป็นรักที่อยู่ทางไกล ต่างชาติต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ระยะทาง อาจจะทำให้เกิดปัญหา การไม่มีเวลาให้กัน ด้วยหน้าที่การงาน ด้วยความรับผิดชอบ หรือตำแหน่งที่ค่อนข้าง จะต้อง ดูแลและใส่ใจงาน เลยทำให้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของเรา เกิดไม่เข้าใจ บางครั้ง แอบคิด ว่าเขามีใครหรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า เพราะบางทีก็ดูเงียบหาย บางทีดูไม่ค่อยใส่ใจ หรือทักหา มันเกิดความสงสัยและความระแวง แต่ทุกครั้งที่ถาม เขาก็มักจะปฏิเสธว่า ไม่มีใคร เขายังคงเหมือนเดิม ติดเพื่อนบ้าง ดื่มเหล้าบ้าง แต่ ในความไม่เข้าใจของเขา ต่างฝ่ายหลายครั้งบอกจบบอกเลิก แต่สุดท้ายแล้วไม่สามารถ move on ได้ ก็เลย กลับมาง้อกลับมาปรับความเข้าใจกัน